รีวิวรองเท้าที่ใส่แล้วสูงขึ้นประมาณ ห้า เซนกับ Skechers Max Cushion Slip In Endeavour สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพลที่ Channel พล TripleP นะ ในวันนี้ฮะผมต้องขออธิบายก่อนว่าผมจะไม่ได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องรถแต่อย่างใดครับ คือวันเนี้ยผมจะขอมารีวิวตัวรองเท้าคู่นี้แล้วกันนะ เนื่องจากโจทย์ของผมคือแบบผมอยากได้รองเท้าคู่ใหม่ครับ เป็นรองเท้าผ้าใบเนี่ยเอาไว้สำหรับใส่วิ่งนะ เพราะรองเท้าคู่เก่าผมแบบหลายคู่อะพื้นมันเริ่มลอกแล้วจากอากาศที่ร้อนแล้วก็ยางกาวเสื่อมสภาพนะครับผมแล้วอยากได้เพื่อเอาไว้ใช้ในการเดินทางใส่ลำลองใส่วิ่งแล้วก็ใส่ออกงานได้ด้วย รวมไปถึงช่วงหลังๆเนี่ยเวลาผมแบบขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับเรารีวิวรถอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทรนด์ของรถสกูตเตอร์แล้วเนาะจะไม่ค่อยมีรถมีเกียร์อะไรพวกนี้แล้ว ดังนั้นเนี่ยรถสกูตเตอร์หลายคันอ่ะจะเป็นแบบ big scooter เลยคันค่อนข้างใหญ่แล้วสำหรับสรีระผมเองอ่ะผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ในบางบางคันหรือหลายคันอ่ะผมยังรู้สึกว่าผมยังเหยียบลงได้ไม่เต็มเท้าเท่าที่ควรนะครับผมก็เลยอยากหารองเท้าที่มาใส่แล้วแบบเสริมส้นเสริมความสูงให้กับเราแบบสูงขึ้นทำให้เราสามารถเหยียบนั่งคร่อมรถอะไรพวกเนี้ยทำได้มั่นใจดียิ่งขึ้นและที่สำคัญคือแบบมันจะต้องใส่สบาย support เท้าเราด้วยนะครับก็เลยจะมารีวิวคู่นี้นะของแบรนด์ Skechers ต้องบอกก่อนว่า ส่วนตัวผมชอบแบรนด์นี้มากอยู่แล้วนะและในคลิปนี้ครับ <laughs> ผมไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดนะแต่ถ้าเกิด Skechers จะเข้าผมยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยเพราะว่าคู่เก่าผมผมก็ใส่ Skechers สีแดงนะครับเป็นตระกูลของ Max Cushion เหมือนกันแล้วก็แฟนผมนะครับจ๋าเนี่ยก็ใส่ Skechers มาด้วยกันแล้วถึงสองคู่นะที่เป็นผ้าใบรวมไปถึงเขาใส่รองเท้าที่ทรงคล้ายๆแบบรองเท้าหัวโตพวก Crocs แบบนี้ครับก็เป็นของแบรนด์ Skechers อีกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรากลับมาครับก็คือว่า เราจะมารีวิว Skechers Slip In Max Cushion คู่นี้นะครับทำไมผมถึงอยากจะเอ่อมารีวิวอธิบายเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนไม่ชอบใส่รองเท้าที่ราคาสูงมากหรือแพงมากนักเพราะว่ารองเท้ายังไงสักวันหนึ่งมันก็ต้องเสื่อมสภาพนะครับผมแล้วมันอยู่กับเท้าเราเนี่ยคือต้องบอกว่ามันโอกาสสกปรกแล้วก็มันมีโอกาสที่จะพังเสียหายได้มากอยู่แล้วซึ่งโจทย์ของผมอะผมอยากได้รองเท้าที่สูงแบบสี่เซนขึ้นไปครับที่เขาเรียกว่าอ่า stack high เนาะ stack high ก็คือไอ ความสูงทางด้านหลังอะครับของตัวส้นอะไรพวกนี้นะครับในภาษาของรองเท้านักวิ่งเขาจะรู้กันดีเนี่ยผมอยากได้แบบสี่เซนขึ้นไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งส่วนใหญ่อะครับรองเท้าที่ stack high เกินสี่เซนขึ้นไปมันมักจะเป็นรองเท้าวิ่งตัวท็อปของแบรนด์แพงๆนะครับแล้วราคาคือถ้าเอาราคาเต็มนะแบบ ผมเห็น ห้าหกพัน up เกือบหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือตัว sale sale แล้วก็แบบ ยังอยู่ที่แบบ สามสี่ พันกว่า up อะไรอย่างเงี้ยครับผมเสร็จผมมองว่าแบบเออพอเห็น Skechers ตัวนี้นะครับผมก็หาข้อมูลไปเรื่อยๆครับก็คือตัว ที่เป็น Max Cushion อ่าก็คือตัวทางด้านหลังพื้นของเขาเนี่ยคือมันจะหนาขึ้นมามากๆแล้วตัวนี้มันเด่นตรงที่เขามีคำว่า slip in ด้วยนะครับ slip in คืออะไรคือผมก็หาข้อมูลมาปกติเวลาเราใส่รองเท้าอ่ะเราจะต้องใช้นิ้วอ่ะช้อนไอ้ ทางด้านหลังตรงนี้นะครับเพื่อให้ส้นเท้าเราอะลงไปได้ง่ายใช่ป่ะแต่เทคโนโลยี Slip In ของ Skechers เนี่ยที่เขาออกแบบมาคือประมาณว่าถ้าเราเราสอดเท้าเราเข้าไปฟึบทีเดียวอย่างเงี้ยจบเลยนะครับคือมันง่ายมากไม่ต้องมาก้มเพราะว่าตั้งแต่ช่วงที่ผมนิ้วเท้าหักมาเนี่ยผมรู้สึกผมไม่ค่อยอยากก้มตัวลงไปเยอะอะไรเงี้ยแล้วบางทีปวดหลังด้วยคือรู้สึกตัวเนี้ยมันออกแบบมาได้ตอบโจทย์ผมมากๆเลยนะทั้งในเรื่องของความสูงที่มันแบบหนามากๆ support เท้าได้ดีแล้วก็เทคโนโลยี Slip In ที่ทำให้เราแบบเฮ้ยไม่ต้องก้มลงไปแบบช้อนส้นเท้าออกมาเนี่ยมันสะดวกสบายมากๆครับแล้วก็ตัวเนี้ยที่ผมดูเนี่ยคือผมเน้นแบบเป็นสีดำเรียบทั้งคู่เลยนะเพราะว่าคือเผื่อแบบใส่ออกงานใส่เรียบร้อยก็ได้ด้วยจริงๆหลายคนอาจจะทราบว่าจริงๆผมเป็นคนชอบสีแดงมากแต่ว่าคือรองเท้าที่แบบสีตรงปกผมอะหลังๆมันจะค่อนข้างน้อยแล้วกันอะไรเงี้ยครับคือหาแบบโดนใจไม่ค่อยได้มากแล้วคิดว่าเอออยากจะหารุ่นนึงเอาไว้แบบใส่ลำลองใส่ได้อเนกประสงค์ออกงาน test รถรีวิวเดินเล่นวิ่งอะไรเงี้ย ก็เลยมองว่าเออตัวนี้แล้วเป็นสีดำอ่ะไม่ต้องดูแลรักษาเรื่องความสะอาดหรือทำความสะอาดบ่อยๆอะไรเงี้ยมันก็น่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับอ่ะฮะซึ่งเดี๋ยวในเรื่องของคลิปเอ่อ slip in ที่ผมสวมรองเท้าไปเดี๋ยวผมจะ insert ให้ดูแล้วกันอะไรเงี้ย แล้วก็จุดไฮไลท์ที่ผมบอกก็คือที่ผมชอบเลยก็คือความสูงนะครับคือผมใส่เข้าไปแล้วอ่ะรู้สึกว่ามันสูงขึ้นมาประมาณห้าเซนได้เลยนะเดี๋ยวผมจะเอาเอ่อเนี่ยนะตลับเมตรวัดให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะว่าตามสเปคของเขาอะสเปคของเขาเขาเขียนว่า heel high heel high ก็คือแบบความสูงของส้นเนี่ยมันอยู่ประมาณสองนิ้วนะครับสองนิ้วเนี่ยก็จะอยู่แถวๆประมาณห้าเซนติเมตรพอดีนะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้เพื่อนๆดูในเรื่องของตัวความสูงของรองเท้านะฮะเดี๋ยว อาจจะประมาณ เนี่ยประมาณนี้นะครับที่ผมดู นี่นะประมาณนี้นะตลับเมตรที่ให้ดูน่าจะอยู่เท่าไหร่เนี่ย ก็แถวๆประมาณห้าเซนนะครับอันนี้ห้าเซนกว่าๆด้วยในส่วนส้นแต่ว่าจริงๆอ่ะเราต้องบอกก่อนว่าคือวัดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกเพราะว่าเราต้องวัดในตำแหน่งที่ส้นเราอ่ะเหยียบเข้าไปทางด้านในถูกไหมครับนั่นคือจุดที่เราเสริมความสูงเราขึ้นมาแล้วซึ่งผมกะก็น่าจะ แถวแถวขอบนี้พอดีนะจากจากที่ดูอ่ะน่าจะแถวแถวเนี้ยพอดีหรืออาจจะเตี้ยลงไปนิดนึงอะครับก็คือผมมองว่า ขึ้นมาเสริมความสูงเราขึ้นมาได้แถวแถวห้าเซนเลยจริงๆฮะอันนี้คือเรียกว่าอะไรตรงโจทย์ผมแล้วก็ดีงามมากๆเพราะว่ารองเท้าผ้าใบวิ่งหลายคู่ของผมส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมใส่มันจะเสริมความสูงของผมขึ้นมาน่าจะประมาณสามเซนนะสองกว่าๆสามเซนประมาณนี้อาจจะแล้วแต่รุ่นแล้วก็แล้วแต่ความหนาของพื้นรองเท้านะครับผมอันเนี้ยเราก็เลยต้องบอกเป็นประมาณนี้คือส่วนใหญ่รองเท้าที่เป็นรองเท้าวิ่งความสูง มากกว่าสี่เซนแล้วกันโจทย์ที่ผมอยากได้คือมากกว่าสี่เซนสี่เซนบวกเนี่ยมันมักจะเป็นรองเท้าวิ่งตัวท็อปราคาสูงซึ่ง Skechers คู่นี้ผมมองว่าราคาไม่สูงมากตอบโจทย์ผม ใส่สบายด้วย อ๋ออีกจุดหนึ่งทำไมผมถึงชอบ Skechers อันนี้แนะนำนะฮะสำหรับคนที่หน้าเท้ากว้างแล้วกันก็คือหลายคู่หลายแบรนด์ที่ผมดูส่วนใหญ่อะคือเวลาเขาวัดรองความยาวรองเท้าไซส์รองเท้าอ่ะเขาให้คุณวัดตั้งแต่นิ้วเท้าใช่ไหมครับจนถึงส้นเท้าใช่ไหมของผมจะอยู่แถวประมาณแบบยี่สิบสี่เซนกว่าๆจริงๆน่าจะแถวแถวยี่สิบสามเซนด้วย ซึ่งพอยี่สิบสามเซนเนี่ยไซส์รองเท้าผมมันอาจจะต้องแบบเล็กมากประมาณเบอร์เจ็ดอะไรอย่างนี้เลยแต่ผมใส่ไม่ได้นะเพราะว่าโดยส่วนตัวผมใส่อะผมใส่ประมาณเบอร์ สี่สิบสามจุดห้า หรือเบอร์ถ้าแปลงก็จะประมาณเบอร์ เก้าจุดห้า ยู เอส นะครับส่วนใหญ่ผมจะใส่ประมาณนี้เพราะว่าผมอาจจะชอบเผื่อข้างหลังให้มันมี space หลวมนิดนึงนะสวมใส่ได้ง่ายแล้วก็เรื่องของความกว้างของตัวรองเท้าด้วยนะครับความกว้างตรงเนี้ยอ่ะมันจะทำให้แบบเราไม่บีบเท้าเพราะว่าเท้าผมค่อนข้างกว้างฮะหลายแบรนด์ที่ผมเคยใส่เนี่ยจะรู้สึกแบบโหขนาดใส่เบอร์เก้าเบอร์ เก้าจุดห้า แล้วยังบีบด้านข้างอยู่เลยอะไรเงี้ยแต่ Skechers ส่วนใหญ่เขาจะออกแบบมาตรงหน้าเท้าอะครับรองรับคนเท้ากว้างอยู่แล้วอันนี้คือแบรนด์ไหนที่ทำรองเท้าแล้วแบบออกแบบมาสำหรับคนคนเท้ากว้างโดยตรงเนี่ยอันเนี้ยผมจะชื่นชอบมากๆนะหลายคนอาจจะ suffer เหมือนผมคือรู้สึกแบบโอ้อยากจะหารองเท้าแล้วคือมันหายากจังเลยต้องมาหาที่เป็น สอง ดี สอง อี อะไรเพื่อขยายความกว้างหน้าเท้านะครับซึ่งไอ้ไซส์ที่จำเพาะสำหรับคนหน้าเท้ากว้างก็หายากอีกเอออันนี้ผมรู้สึกแบบผมเบื่อมากมันเป็น pain point ที่ผมไม่ค่อยชอบเลยแล้วก็เออเจอตัวนี้ซึ่งผมต้องบอกก่อนครับว่าจริงๆอ่ะผมซื้อผ่านออนไลน์แต่ว่าผมได้ไปลองไซส์จริงที่ช็อป Skechers Outlet มาก่อนแล้วแต่ว่าที่ช็อป Skechers Outlet อ่ะมันจะไม่มีสีดำเนาะแล้วก็อ่ะพูดตามตรงคือเดี๋ยวนี้ใครก็ซื้อของออนไลน์เพราะว่าเราไม่ต้องไปขนของกลับมาเองได้โค้ดส่งฟรีได้โค้ดลดอีก <laughs> มันมันกลายเป็นมันถูกกว่าซื้อหน้าช็อปอีกผมไปวันนั้นผมขี่มอไซค์ไปอ่ะถ้าจะแบกกล่องกลับมาก็ลำบากเนี่ยผมก็เลยไปลองไซส์แล้วก็เลยดูแล้วก็มากดออนไลน์เอาสีที่เราชอบกับไซส์ที่เราต้องการก็มีพอดีในช็อปออนไลน์นะครับผมกดโค้ดลดมาก็ได้ประมาณช่วงประมาณ สองพันสองร้อย นะแต่ว่าถ้าเกิดซื้อผ่านช็อปของแบรนด์ทางฝั่งพวกซูเปอร์สปอร์ตเนี่ยเหมือนราคามันจะลงไปได้แถวแถวแบบ พันเก้าร้อย กว่าๆเองอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่มันไม่มีสีไม่มีไซส์ที่ผมจะเอาไงผมก็เลยกดของ Skechers Thailand Mall โดยตรงอะไรเงี้ยนะครับราคาก็จะสูงขึ้นอีกหน่อยเอาว่าถ้าเกิดแบบใครสนใจแล้วกันอยากได้รองเท้าที่เป็นผ้าใบใส่สบายนะครับผมแล้วก็ดีไซน์ผมว่าไม่ขี้เหร่เลยมันใส่ลำลองได้ใส่ออกกำลังกายได้ใส่ขี่มอไซค์อะไรได้ได้ช่วยเสริมความสูงของเราในงบแบบประมาณเนี้ยครับช่วงประมาณ สองพัน อ่ะแล้วแต่สีแล้วแต่ไซส์แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้หมดเลยนะครับก็ลองกดเข้าไปดูกันได้นะครับราคากับการเสริมในเรื่องความสูงเนี่ยแล้วก็ได้ความใส่สบายผมว่าคู่เนี้ยมันน่าจะตอบโจทย์ก็เลยขอมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับในคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมและไงฝากติดตามที่ Channel Pon TripleP ของผมนี้ไว้ให้ด้วยฮะแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย